นี่ไม่ใช่หมู่บ้านช่างตีดาบหรืออะไรนะคะ แต่นี่จะเป็นการสุ่มตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Demon Slayers มาแต่งบ้านกันในเกม The Sims 4 ค่ะ เราก็ได้ทำการสร้างบ้านหลังเล็กๆขึ้นมาทั้ง 4 หลังนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้บ้างที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมาให้พวกเขา ต้องออกตัวนิดนึงว่าเราเพิ่งดูตอนหมู่บ้านช่างตีเหล็กจบอะแล้วคือแบบว่ากำลังอินอะก็เลยเล่นเลยสร้างเลยไปคนแรกมาเลยดูสิว่า character ตัวไหนเนี่ยจะได้อยู่ในหมู่บ้านหลังนี้เฮ้ยเอาจริงดิเซนอิสึซึ่งไม่มีซีน <laughs> ในหมู่บ้านช่างตีเหล็กเลยตีดาบหรือตีเหล็กวะคุณผู้ชมตัวละครที่มีชื่อว่าเซนอิสึเนี่ยนะคะก็บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวโปรดของคุณ mheemeesim เพราะว่าเท่มากตอนที่แบบว่าใช้ลมปราณอะไรพวกนั้นนะคุณผู้ชมถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะเรารู้ว่าแฟนคลับเรื่องนี้เยอะมากๆเราเป็นคนหนึ่งที่ดูเรื่องนี้แล้วเราก็สนุกมากๆด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นปลาทองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราดูแล้วเราก็คืนเขาไปหมดเลยนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าเราสนุกกับเรื่องนี้มากๆสีหลักๆเลยเนาะเขาจะมีชุดนักเรียนที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมีผมสีเหลืองที่ไล่ลงมาจนถึงส้มตรงด้านผมม้าแล้วก็เสื้อของเขาเนี่ยก็จะมีเหลืองขาวดำส้มอะไรอย่างเงี้ยเราจะดึงสีพวกนี้มาใช้ในการแต่งบ้านด้วยเหลืองส้มอะคุณผู้ชมมันก็ต้องเป็นผนังสีเนี้ยติดไปทั่วๆบ้านก่อนเลยแต่ด้วยความที่มันจี้ปุ่งจี้ใจเราก็จะใช้หลังคาของแพ็ค Snowy Escape เขานะคะแล้วก็ตัด trim ด้วยสีขาวติดเสาไม้สีดำไว้ทางด้านหน้าบ้านแล้วก็ใส่รั้วสีดำของ Snowy Escape ไว้เนาะทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ใต้ถุนบ้านเราว่าเราก็จะเล่นเป็นขอบสีดำแบบนี้ให้เขาเลยนะคะเราอยากใส่ให้มันดู Japanese Japan ใจขึ้นมานะก็จะเอาตัวขื่ออันนี้นะคะ spandrel เนี้ยมาติดไปบริเวณนี้แล้วก็ทำการเปลี่ยน wallpaper ด้านบนตรงนี้นิดหน่อยเนอะให้มันเป็นลูกเล่นตัดกันพื้นด้านหน้าบ้านก็จะใช้เป็นพื้นหินสีดำนะคะในส่วนของประตูเราก็จะติดประตูสีดำเป็นบานเลื่อนแบบนี้ไว้ให้เขาบ้านของเซนอิสึนะคะด้านหน้าบ้านเราว่าเราจะจบแค่นี้พอติดหน้าต่างนะคะติดไฟติดตุ๊กตาไล่ฝนแล้วก็มีโคมไฟอยู่ด้านหน้าบ้านแค่นี้ก็พอเลยเราเข้าไปทำด้านในบ้านหลังนี้กันซึ่งด้านในบ้านหลังนี้เราแบ่ง floor plans ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆทำไปทีละส่วนพร้อมๆกันเลยละกันเข้ามาปุ๊บเราอยากจะให้เป็นแพลตฟอร์มที่หยุ่มลงไปแบบนี้เนาะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบทำกันใช่ไหมติด wallpaper นะคะที่เราจะติดอันนี้ไปก่อนแล้วก็จะเอาลายเรียบๆอันนี้เอามาทำลูกเล่นตามจุดต่างๆนะคะให้มันดูไม่งงมาก copy เสาด้านนอกนะแล้วก็ copy spandrel ด้านนอกออกมาแบบนี้ด้วยเอาชั้นวางรองเท้านะคะมาแปะไปบริเวณนี้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเราจะเป็นที่เก็บร่มค่ะคุณผู้ชมสีเหลืองๆแบบนี้ติดเทอร์โมสแตทนะคะจะได้ไม่หนาวตุยเติมไฟให้กับ foyer เนาะเป็นแค่นี้เบาๆพอบ้านหลังนี้เราว่าเราจะใช้พื้นสีดำเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะคะของแวมไพร์เพราะเรามองว่ามันดูเฉี่ยวมันดูแบบว่าเพรียวๆอะไรอย่างเงี้ยมโนไปเรื่อยค่ะความสามารถของเขาก็คือความไวใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราว่ามันเหมาะนะต่อไปเราจะมาทำโซนห้องครัวนะคะเอาตู้เย็นเราจะใช้จากของแพ็ค Home Chef Hustle พอแพ็คนี้สีเหลืองคือแบบน่ารักมากเหลืองแบบตะโก น เตาก็ต้องใช้ของแพ็คเขานะคะ ที่ล้างจานก็ต้องของเขาเช่นกัน Upper Cabinet เราจะไม่ใช้สีเหลืองแล้วนะ เราจะเอาสีดำมาเป็นลูกเล่น เราจะติดเป็นแบบนี้ยาวๆไปอย่างนี้เลยนะคะ เราจะทำการย้ายหน้าต่างให้ไปอยู่โซนนู้นนิดนึง เพราะว่าอยากจะมี hood ดูดควันด้วย แล้วก็อยากจะมี shelf ไว้ด้านนี้อีกสักนิดนึง hood ดูดควันเนี่ยเราจะใช้เป็นสีเหลืองแซมเข้าไปแบบนี้ tiles ในห้องครัวด้านหลังเนี่ยเราจะใช้กระเบื้องสีขาวจากของ Snowy Escape ตกแต่งโซนห้องครัวเสร็จนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยจะใช้ของจากสีเหลืองขาวดำแล้วก็มีแซมส้มๆมาพอประมาณเท่านั้น ก่อนที่จะไปทำโซนนั่งกินข้าว เราจะหันกลับหลังมานะ เพื่อที่จะทำโซน living space ก่อน คือเรานึกถึงแต่โซฟาอันเนี้ยของ High School Years จริงๆอะคุณผู้ชมมันแบบว่ามันต้องอันนี้เท่านั้นเลยอะส่วนตัวเรามองว่าเข้ากับ character เขามากเลยนะคะเราก็จะมีตู้วางทีวีสีส้มแบบนี้ พรมก็จะใช้เป็นเหลืองดำอันนี้นะคะ น่าจะของ Moschino จริงๆด้วย ทีวีเราจะเอาเป็นทีวีตั้งโต๊ะธรรมดาให้เขาเนาะมีโคมไฟสีเหลืองๆอยู่ทางด้านนี้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะวางเป็นต้นไม้ใบแหลมๆแบบนี้ ข้างๆโคมไฟอยากจะเติมดอกไม้ที่ตั้งพื้นไว้แบบนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีที่จะตั้งแล้วอะโต๊ะตรงกลางเนี่ยเราคิดว่าจะใช้เป็นโต๊ะกลมสีขาวอันนี้เนาะแต่ถ้ามันอยู่อันเดียวมันก็เหงาเพราะฉะนั้น shift นะคะ แล้วก็ย่อขนาดลงทำเป็นโต๊ะซ้อนกันอย่างนี้ หลังจากนั้นเอานิตยสารนะคะคุณผู้ชมที่อาจจะมีรูปสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวนี้เขาชอบสาวๆใช่ไหมเอามาวางไว้บนโต๊ะ <laughs> ให้เขาได้ดูไปนะคะ เพิ่มความจี้ปุ่งด้วยลายไม้ไผ่ที่อยู่บนผ้าม่านแบบนี้ หยิบตัวไฟสีเหลืองๆนะคะของ Parenthood เนาะเราอยากเอามาเป็นไฟห้อยแบบเนี้ยคุณผู้ชมเหมือนแบบว่าสายฟ้ากำลังฟาดลงมา โต๊ะทานข้าวจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็น top ไม้แล้วก็ด้านล่างของโต๊ะเนี่ยฐานเขาเป็นสีดำของ High School Years เก้าอี้ทานข้าวเราจะใช้เป็นเก้าอี้สีส้มของ High School Years มีดอกไม้ตั้งโต๊ะแบบว่าสุบๆแบบนี้โอ้โหใหญ่จ้าดเพราะว่าบ้านเราเล็กเนอะอะย่อให้นิดนึง runner เราอยากจะได้เป็นสีส้มนะคะ ในห้องครัวแปะลงไปแบบนี้ ห้องรับแขกก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วแค่เปลี่ยนไฟซึ่งไฟเนี่ยเราจะใช้จากแพ็ค Snowy Escape เติมรูปภาพสีเหลืองๆที่มีดาบ Excalibur อยู่ตรงนี้เข้าไปนะคะ คุณผู้ชมเราว่าพอละห้อง Living Space ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย อุ๊ยเซนอิสึจะชอบไหมจ๊ะ ชอบไม่ชอบไม่รู้มาทำห้องนอนให้ก่อนเตียงสีเหลืองนะคะ จากของ Dream Home Decorator ในส่วนของ Wallpaper เนี่ยเราจะใช้ของ Moschino สีดำเหลืองอันนี้นะคะ เหมือนเขาปล่อยพลังออกมาดีอะใส่โต๊ะทำงานสีส้มๆไว้มุมนี้ ตู้เสื้อผ้าจาก High School Years นะคะ ที่เลือกเพราะว่ามีสายฟ้าแค่นี้เลย วางคอมพิวเตอร์ให้สักหนึ่งตัว เก้าอี้น่ารักน่ารักสีเหลือง พรมสีส้มๆเหลืองๆอันนี้นะคะ ฝั่งหัวนอนเนี่ยเราก็จะติดไปด้วยไฟนีออนที่เป็นลายสายฟ้าและดาว ตกแต่งห้องนอนเสร็จก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เติมรูปแปะผนังเติมไฟเติมอะไรที่มันดูเฉียวๆเป็นเด็กผู้ชายขึ้นมาก็แค่นี้เลย ต่อไปเราจะไปทำห้องน้ำกัน เราจำได้อยู่ว่าห้องน้ำเนี่ยของ Growing Together มีสีเหลืองขาวดำโอ้โหเข้าธีมสุดๆ พื้นเราจะใช้เป็นพื้นตัวนี้สีเหลืองแทนนะคะ อ่างล้างมือสีดำ โถส้วมสีดำ ห้องอาบน้ำสีดำๆทองๆ กระจกสีดำ ติดผ้าม่าน ติดผ้าเช็ดตัว ติดพรมเช็ดเท้ากระดาษเช็ดตูดผ้าเช็ดมือนะคะ ห้องน้ำก็เป็นอันจบแค่นี้เลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของบ้านเซนอิตสึนะคะ สีดำๆเหลืองๆส้มๆ ขาว บ้านหลังต่อไปที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำหลังถัดเข้าไปข้างในหลังนี้เลยนะคะมีบริเวณเพิ่มขึ้นมานิดนึงไหนขอดูซิว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวละครตัวไหนในดาบพิฆาตอสูรออกมาเป็นคุณมิสลิเอ้ยไม่ชอบมากเลยคุณผู้ชมมิสลิเนี่ยเป็นเสาหลักเลยนะคะของดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ธีมของเขาสีชมพูแล้วก็มีปลายผมสีเขียวๆว่าแล้วก็มีขาวดำมาคุณผู้ชมชอบมากเราจำได้เลยนะเพราะว่าเราเพิ่งดูมาเหมือนเขาจะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็กล้ามเนื้อเขาเนี่ยจะยืดหยุ่นเป็นพิเศษคือมีความแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงทั่วไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากรู้ detail เพิ่มเติมนะสำหรับตัวละครต่างๆเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้วยแล้วก็ลองไปหาดูกันได้นะคะมันสนุกจริงๆเรื่องนี้แค่จะเปิดให้ดูว่าธีมหลักๆของเขาเป็นยังไงนะคะบอกเลยว่าบ้านเนี้ยมาชูมาชิแน่นอนนี่คือสีเขียวที่ปลายผมของเขาและนี่ก็คือสีชมพูที่ผมของเขาเราจะเอามาเล่นเป็นวอลเปเปอร์ด้านนอกเลยนะเติมความเป็นจี้ปุ่งจี้ใจนะคะด้วยวอลเปเปอร์สีขาวๆจากของ Snowy Escape ใส่เข้าไปให้หลังคาทุกชิ้นเลยต่อไปเราว่าเราจะต้องตัดขอบหลังคานะเพราะฉะนั้นเราจะเอาพื้นเนี่ยนะคะเอามาปูไว้แบบนี้ลากออกมาปูให้ครบทุกส่วนที่เราอยากจะให้มีขอบนะคะเพราะว่าตัว trim เนี่ยเขาจะไปเกาะกับขอบอะไรพวกนี้ trim ที่เราจะใช้เราอยากจะใช้สีดำตัวนี้แล้วก็ขอบหลังคาเนี่ยเราก็อยากจะใช้สีดำเช่นกันแบบนี้หลังคาเราอยากทำให้มันดูเป็นหมู่บ้านเดียวกันเนาะเราก็จะใช้จากของ Snowy Escape เนี่ยแหละแต่อาจจะเปลี่ยน texture เป็นอันนี้ตกแต่งด้านนอกให้คุณมิสริเสร็จแล้วนะคะใช้สีเขียวชมพูเป็นหลักเลยแล้วก็หาพวก ornament ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นรูปหัวใจแล้วก็เอามาวางไว้ด้านหน้าบ้านก็คือมีโต๊ะบัฟเฟ่ไว้ให้เลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้กินจุมากกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มแล้วก็มีร่างกายแข็งแรงมากมีโต๊ะที่นั่งทานข้าวไว้ด้านนอกเลยนะคะเพราะว่าด้านในบ้านเนี่ยไปแบ่ง layout มาแล้วคือแคบมากเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะเป็นหน้าบ้านโดยรวมของคุณมิสริเขาเราจะใส่ตู้เย็นสีมินไว้ทางด้านนี้นะคะของ Jungle Adventure เนอะมันน่ารักมากเลยอะและเราก็จะเอามา combine กับตัวเคาน์เตอร์นะคะของ Country Kitchen เพราะว่าเขามีสีชมพูแบบนี้นี่มีเตาสีมินมินด้วยนะของ Jungle Adventure อุ๊ยน่ารักอะงั้นห้องครัวเราจะเล่นเป็นสีมินมินไปเลยก็แล้วกันนะคะแบบนี้หลังจากเอาเสาปักแล้วก็ตี wall ออกมานะคะแล้วก็มาหาตัว spandrel อาจจะต้องใช้เป็นสีดำอาจจะต้องใช้ตัวเดียวกับบ้านของเซนอิตสึจะได้ดูแบ่งพื้นที่กันเนาะสองบ้านนี้ตกแต่งห้องครัวแบบ easy easy นะคะเอาตัวรากไม้อันเนี้ยมาไว้ที่กระจกแล้วมันน่ารักมากทางด้านนี้ก็จะติด shelf สีดำๆไปให้เขาเนาะมีที่วางจานตกแต่งไม่เยอะเลยเพราะว่ากลัวซิมใช้การไม่ได้แล้วก็ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าการสร้างแบบสุ่มอะไรเงี้ยเราไม่ได้นำซิมมา play test นะคะเพราะว่ามันจะเยอะมากถ้าสมมุติว่าอยากโหลดไปเล่นกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วใช้ไม่ได้ก็มีค้อนในมือท่านทุกคนนะคะทุบแล้วก็เปลี่ยนเอาเนาะแต่ขอความกรุณาอย่างเดียวว่าอย่า re-upload เลยค่ะเพราะกว่าจะสร้างเสร็จนี่มันนานมากเลยนะคะด้านนี้ก็จะมีถาดขนมอะไรเงี้ยเพราะว่าเซนอิสึไม่ใช่เซนอิสึมิซึริเขาชอบกินต่อไปนะคะเราจะเอาตัวโต๊ะอันเนี้ยที่เป็นเสือเนาะโคเทสึหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราจะเอามาวางไว้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านเนี้ยที่แคบมากเราอาจจะมาวางเฉียงๆไว้แบบนี้ก็ได้ ก็คือเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็นั่งกินข้าวในที่เดียวกันไปเลย แต่ไม่รู้ว่าซิมจะใช้การได้ไหมนะคะ ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อน ติดทีวีไว้ให้ดูกันฝั่งคันนี้ด้วยวอลเปเปอร์ที่จะใช้นะคะ จะใช้จากของมอสกิโนชมพูเขียวคือแบบคิดถึงอันนี้ตัวเดียวเลยอะใช้ไปทั้งห้องเลยละกัน หาของตกแต่งที่มีสีชมพู สีเขียว เอามาวางไว้ตามบริเวณต่างๆ หน้าทีวีตกแต่งเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ยังไม่พอmheemeesimค่ะ เราต้องการความหวานและก็ความสดชื่นของต้นไม้ เอามาห้อยไว้ตามมุมแบบนี้ อีกข้างหนึ่งเนี่ยเราจะเอาเป็นตุ้มเนาะไว้ห้อยผ้ามาวางไว้ แล้วก็ใช่บ้านหลังที่แล้ว ลืมใส่ขยะในห้องครัวแต่ไม่เป็นไร ด้านนอกบ้านเขาขยะลืมเลย ก็ให้เขาเดินออกมาทิ้งขยะด้านนอกนะคะ ทางเข้าบ้านเราจะเอาชั้นหนังสือน่ารักน่ารักเอามาใส่ไว้แบบนี้ แล้วพอเราตกแต่งเปลี่ยนไฟนู่นนี่นั่นในห้อง living space เสร็จนะคะ สภาพก็จะออกมาแบบนี้เลย หาอะไรที่เป็นสีชมพูชมพูนะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจเนี่ยเอามาแปะไว้ พอแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีที่อะไรให้แต่งต่อแล้ว อุ้ยเราพูดแบบนี้ได้ยังไงนะ เพราะตรงนี้เราสามารถยัดรูปไปได้อีกรูปหนึ่ง ห้องน้ำเราจะใช้พื้นเป็นสีมินมินตัวนี้ ที่เขาจะเข้าเซตกับตัว wallpaper ของเขาแบบนี้เลย แล้วก็จะใส่ตู้อาบน้ำสีชมพู อ่างล้างมือสีชมพูชมพูเขียวเขียว แล้วก็โถส้วมสีชมพูน่ารักน่ารัก กระจกเนี่ยจะใช้จากของ High School Years ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันมีสติกเกอร์ เอ๊ะ High School Years หรือ Going High School Years ปะจำไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันมีสติกเกอร์รูปหัวใจอยู่บนนั้นผ้าเช็ดตัวก็ต้องสีชมพู พรมในห้องน้ำก็ต้องสีชมพูผ้าม่านในห้องน้ำก็ต้องสีชมพู ชมพูขนาดนี้แล้วไฟห้องน้ำก็ใช้เป็นสีเขียวๆแล้วกันนะคะ ไปต่อค่ะ ห้องนอนค่ะ อะไรมันจะชนะเตียงตัวนี้คะที่มีทั้งหัวใจแล้วก็สีเขียว wallpaper เราจะใช้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันเนาะมันดูหวานดีอะหน้าต่างเราอยากเล่นลูกเล่นแบบในห้องครัวมากๆเลยนะคะ ด้วยการที่เอาตัวเถาวัลย์ไม้อันเนี้ยมันให้ค่าเป็นผ้าม่านนะคุณผู้ชมเอามากด Ctrl 9 ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เอาผ้าม่านจริง ๆ ของเขาเนี่ยนะเอามาโปะไว้อีกทีหนึ่งแต่ผ้าม่านเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้สีขาวนะคะ ห้องมันจะได้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น แล้วก็เอาตู้เสื้อผ้าตัวนี้ของ High School Years มาแปะไว้ฝั่งนี้นะโต๊ะวางของแบบมาตุมาติที่สุดตกแต่งห้องนอนเสร็จนะคะ ออกมาสภาพแบบนี้เลยน่ารักมากน่ารักมากเขียวๆชมพูชมพูเอาหมอนเข้าไปอุดเยอะๆเลยมีกระจกฝั่งนี้นะ มีตัวไฟที่เป็นรูปหัวใจฝั่งนี้ แล้วก็แบบที่เห็นอย่างนี้เลยนะคะ อุ้ยเสร็จแล้วหรอสนุกอะสีชมพูมินนี่คือเป็นอะไรที่แต่งสนุกมากเลยนะ หลังต่อไปที่เราจะทำนะคะ เราจะย้ายมาทำหลังด้านหน้าบริเวณนี้มาดูกันสิว่าใครจะได้เป็นตัวละครที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้หุยคุณผู้ชมได้ชิโนบุค่ะชิโนบุเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดนะเขาจะเป็นคนที่ใช้พิษนะ แต่ว่าร่างกายเขาดูเหมือนแบบว่าจะอ่อนแอนิดนึงใช่ไหมส่วนใหญ่สีที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือดำม่วง แต่ว่าตัวเสื้อคลุมของชิโนบุเนี่ยเขาจะมีความเขียวมินมินแล้วก็ชมพูแซมอยู่แบบน้อยมากๆ หลักๆ เลยก็คือดำม่วง สีดำสีม่วงเหรอ สีดำไม่เท่าไหร่ แต่ม่วงใน The Sims 4เนี่ยสิพวกคุณรู้ไหมว่าสีม่วงใน The Sims 4เนี่ยมันน้อย แต่เราก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด อย่างที่เห็นว่าม่วงมันมีน้อยมากจริงๆ งั้นเราจะติดม่วงนี้ไปทุกส่วนของบ้าน หลังจากนั้นเราจะเอาสีดำของ Snowy Escape นะคะ เพื่อเพิ่มความ Japanese Japan ใจ ใส่เป็น detail รอบๆบ้านไปเราก็จะได้ออกมาหน้าตาสภาพแบบนี้ขั้นต่อไปก็คือการใส่หลังคาสีดำๆขอบที่ตัดเราจะใช้เป็นสีขาวเพราะว่าสีม่วงมันไม่สวยนะด้านหน้าบ้านก็บอกตรงๆนะว่าไม่รู้จะใส่อะไรให้มันดูคลุมธีมก็เลยให้นางได้เลี้ยงแมลงไปสักหนึ่งตัวเรา move เข้าไปทำด้านในบ้านกันเถอะนี่ด้านหน้าบ้านมี wreath ด้วยนะคะเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเลี้ยงแมลงแมลงจะได้รู้ว่าอุ๊ยที่นี่มีดอกไม้ให้ตอมด้วยบอกเลยว่า floor plans แบบคน weird weird คนหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆเลยการสร้าง shelf แบบสุ่มนี่มันท้าทายสุดๆเดี๋ยวนะเขามีพรมที่ดูม่วงๆแบบนี้เท่ดีว่ะเอาทุกห้องเลยแต่ทีนี้อาจจะต้องปูเสื่อให้พรมแต่เราบอกตรงๆนะว่าmheemeesim เขาปูเสื่อไม่ค่อยเป็นน่ะเขาปูกันยังไงนะคะเสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาปูอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเราก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ปูอย่างนี้ไปแล้วกันถ้าใครมองแล้วขัดตาก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าปูไม่เป็นจริงๆ <laughs> ตู้เย็นเนี่ยอยากให้ใช้สีดำไปเลยส่วนเคาน์เตอร์เราจะใช้ของ base game นะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาดูเป็นม่วงแบบเข้มๆอย่างเงี้ยเนาะกินกับหน้าต่างไปก็ช่างมันนะคะคุณผู้ชมเตาที่ใช้ก็จะเป็นเตาสีดำที่ด้านหน้ามันเนี่ยเหมือนมีสีม่วงอยู่เลยอะตรงหมุนๆน่ะ upper cabinet เราจะติดให้เขานะคะแบบยุบยับยุบยับกันเลยทีเดียวก็คืออาจจะติดไปแบบนี้แล้วก็เอา piece ครึ่งหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอา hood ดูดควันฝังเข้าไปแบบนี้ให้มาล้างจานข้างๆด้านนี้คือแปลว่าเราจะแต่งเคาน์เตอร์ด้านในนั้นไม่ได้เลยเพราะว่าไม่งั้นซิมทำกับข้าวไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วดูโต๊ะสีม่วงในเกมดิคุณผู้ชมมันมีแค่เนี้ยแล้วอันเนี้ยน่าจะเข้ากับไว้บ้านสุดแล้วอะแต่ทีนี้เราจะวางโต๊ะตรงไหนดีวางมันกลางบ้านไปเลยก็แล้วกันเก้าอี้ก็ควรจะต้องเป็นเก้าอี้สีดำสินะฝั่งนี้เราจะใส่เป็นโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์ไปนะคะบ้านไหนไม่มีคอมก็อย่าน้อยใจเลยค่ะที่มันเล็กจริงๆมีเก้าอี้เล่นคอมอีกสักหนึ่งตัวตรงนี้ก็คือน่าจะนั่งชนกันไปหมด งั้นเราอาจจะขยับอันนี้ให้นั่งอยู่กลางบ้านแบบนี้นี่มันยากกว่าที่คิดทีวีเธอมาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> บ้านอะไรครับเนี่ย วางดอกไม้ไว้บนโต๊ะทานข้าวอีกสักหนึ่งดอกวอลเปเปอร์ที่ใช้นะคะเราอยากใช้อันเนี้ยคุณผู้ชมแต่ว่ามันดูม่วงเกินอุ๊ยอันนี้สวยอะเอาวอลเปเปอร์นี้ไว้ในห้องนอนเหรอ <gasps> อันนี้เหมือนอยู่ในดงแมลงเลยอะเหมือนแบบว่ากำลังจะคลืบคลานออกมาเอาอันนี้ไว้ในห้องนอนก็แล้วกันอ่ะแล้วอันไหนไว้ในห้องนี้ห้องนี้ก็เป็นวอลเปเปอร์สีดำไปสิคะอย่างอื่นมันม่วงแล้วเพราะว่าวอลเปเปอร์สีดำแล้วมันสวยตกแต่งโซน living space เสร็จนะคะก็จะออกมาแบบนี้เลยเราเอาผีเสื้อมาแปะไว้บริเวณนี้ด้วยเพื่อที่จะ represent ความเป็นชิโนบุให้มากยิ่งขึ้นนะคะของตกแต่งก็จะเน้นเป็นสีม่วงดำเนอะแล้วก็จะมีพรมที่มีความชมพูแล้วก็เขียวเข้ามาแซมเหมือนที่ชุดของเขาเนอะพรมด้านหน้าบ้านก็จะมีเขียวแซมๆเหมือนกันด้านหน้าบ้านยังจะแปะพวกนี้ไว้ด้วยเหมือนเขาเอามาปรุงยาพิษอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมให้มันสมบทบาทของเขาก่อนที่เราจะ move ไปทำห้องอื่นนะคะบริเวณผนังตรงนี้อาจจะใช้เป็นกระจกอันนี้ที่มี pigment ของความเป็นสีม่วงอมแดงๆให้มันเข้ากับโต๊ะรับประทานอาหารของเราแค่นี้เราก็จะ move ไปทำห้องอื่นต่อได้แล้วห้องที่อยากทำต่อไปก็คือห้องนอนเพราะห้องนอนตอนนี้คือสภาพคือ weird weird มากๆคุณผู้ชมค่ะเราจะเอาวอลเปเปอร์ตัวนี้มา drop ความประหลาดประแลของห้องนี้ลงนะคุณผู้ชมอาจจะแปะไว้2ผนังฝั่งนี้2ผนังผนัง2ฝั่ง พูดสลับกันไปหมดผ้าม่านเนี่ยเราชอบตัวนี้มากเลยอ่ะมันดูแบบว่าโปร่งแสงมันดูอ่อนช้อยชดช้อยเหมือน character ของเขาอ่ะเตียงที่เราจะใช้เราว่าเตียงเนี้ยน่าจะตะโกนชื่อเขาออกมาได้เลยนะคุณผู้ชมไม่รู้ดิรู้สึกมันแบบว่ามีดอกมุ้งดอกไม้อะไรแล้วมันดูเหมือนมีความแบบชวัดชวอนของลายอ่ะเหมือนมีพิษอยู่ข้างในด้วยนอกจากจะบอบบางแล้วต้องพูดว่าอะไรดีคะนอกจากจะร่างกายดูเหมือนว่าเป็นผู้หญิงบอบบางแต่จริงๆแล้วชีแข็งแกร่งมากเลยนะโอ้มีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่เข้ากันขั้นสุดเลยเอาตู้เปลี่ยนเสื้อผ้ามาวางไว้ทางนี้ละกันชั้นที่ดูญี่ปุ่นยิบใจแบบนี้เข้าไปนะคะแล้วก็เป็นชั้นวางของเพราะว่าเราอยากจะเอาชั้นหนังสือมาวางให้เขาแบบเยอะๆเลยตกแต่งห้องนอนเสร็จนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยมีการปรับเปลี่ยนสถานที่นิดนึงเนอะเพราะว่าไม่งั้นพื้นที่มันจะดูว่างเกินไปก็เลยเอาตู้เอาเก้าอี้เอาที่วางชั้นหนังสือมีโคมไฟอะไรเงี้ยมาวางแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะติดตัวผีเสื้อไว้ให้ห้องน้ำนะคะเราจะใช้พื้นไทล์ตัวนี้จาก Get Together เพราะว่ามีความม่วงแล้วก็มีความดำผสมกันแล้วก็จะใช้ไทล์จาก Get Together เหมือนกันนะคะเราจะใช้เป็นสีดำแล้วก็สีเขียวแบบนี้อ่างล้างมือโถส้วมกระจกตู้อาบน้ำตะกร้าใส่ผ้าผ้าเช็ดตัวแล้วก็พรมสีดำๆในห้องน้ำนะคะแล้วก็เอาผ้าม่านนะของ High School Years มาย่อขนาดลงเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นรูปผีเสื้อเลยป้าแปะอยู่บนผ้าม่านมีสีม่วงๆอมด้วยน่าจะเป็นอะไรที่สวยไฟในห้องน้ำเราก็จะเอาไฟตัวนี้แปะไว้ให้เขาดวงเดียวจบเลยและนี่ก็คือบ้านของคุณชิโนบุนะคะอุ๊ยคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้แย่ป้าแต่ตอนทำไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เหลือหลังสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าหลังสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบ้านของตัวละครไหนกันคะตื่นเต้นนะคุณผู้ชมอุ๊ยได้เทนเงินหล่อมากหล่อไม่ไหวอุซุยเทนเงินผู้ชายคนนี้ที่เป็นเสาหลักที่หล่อมากคือตอนแรกอะเราเฉยๆมากเลยนะแต่พอเขาถอดเครื่องแบบเสาหลักแล้วเขาเข้าไปทำภารกิจในย่านโคมแดงย่างเรินรมอะคือหล่อแบบหล่อที่สุดคุณผู้ชมเขาน่าจะใช้ปราณเสียงนะคะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะจะเป็นคนที่ชอบใส่เครื่องประดับแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดูฉูดฉาดในทุกๆด้านเลยอย่างที่เราเห็นนะคะว่าเขาจะเน้นเป็นสีดำแล้วก็เครื่องเพชรที่อยู่บนหน้าของเขาหรือว่าจะเป็นยาทาเล็บสีเขียวสีแดงที่เขาทาอยู่บนนิ้วแต่หลักๆเลยเราจะเล่นเป็นดำขาวนะเพราะว่าผมเขาสีขาวใช่ไหมก่อนอื่นเลยนะคะเราจะก๊อปปี้ทุกอย่างจากบ้านข้างๆไม่ว่าจะเป็นฐานบ้านทำไมฉันก๊อปไม่ได้จ้ะพี่จะเด้งไปถึงไหนจ้ะคุณพี่ <laughs> เด้งจากก๊อปบ้านนี้ก็ได้เอามาใส่บ้านนี้ผู้ชายคนนี้แกสีฉูดฉาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเลือกสีแดงก่อนเลยนะคะเอามาแปะไว้ทั่วๆบ้านก่อนจะเลือกแดงที่ใกล้เคียงกับตรงตาเขาอะไม่แน่ใจว่าอันนั้นคือปานหรือเปล่าหลังคาก็อุ๊ยหลังคาสีแดงสวยว่ะคุณผู้ชมอู้ถ้าหลังคาแดงแบบนี้นะแล้วเราตัดขอบสีดำๆนะและแทนที่เราจะเล่นเป็นวอลเปเปอร์สีนี้เราเล่นเป็นวอลเปเปอร์สีดำไปเลยอย่างนี้เลยอุ๊ยเราว่ามันเข้ากับคุณพี่ขามากกว่า รั้วให้คุณพี่ค่ะก็จะเป็นรั้วสีแดงๆแบบนี้ไปเลยใครบอกจะเล่นขาวดำเขาก็หยิบแดงใส่กระดำไม่พักเลยพื้นด้านนอกนะคะจะใช้เป็นพื้นสีดำตัวนี้ที่มีเลื่อมทองค่ะเยอะเข้าไว้ตกแต่งด้านนอกเสร็จนะคะก็จะมีที่ให้ออกกำลังกายทีนี้เราก็จะมโนว่าอันนี้อาจจะเป็นที่ฝึกดาบฝึกวิชาหรือเปล่าด้านนอกก็จะมีที่ปิ้งย่างด้วยเนาะเผื่อแบบว่าภรรยาของคุณพี่เขาจะมาปิ้งย่างที่นี่กันแล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งด้านนอกกันฝั่งหน้าประตูทางเข้าบ้านก็จะมีโคมแดงห้อยอยู่แบบนี้เลยไปทำในบ้านกันค่ะพื้นด้านในจะใส่เป็นพื้นสีดำให้เขาไปเลยขอเราละเลงตรงห้องครัวก่อนนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์ตู้เย็นหยิบเคาน์เตนตู้หยิบเคาน์เตน <laughs> หยิบตู้เย็นบูธเคาน์เตอร์แล้วก็มีนี่ของ Snowy Escape เลยนะคะตัวเคาน์เตอร์เอามาเรียงตัวกันแบบนี้เลยเนาะหลังจากนั้นเราก็จะติดตัวล้างจานไว้ตรงนั้น1เตาทำกับข้าวของ Snowy Escape เช่นกันนะคะ Upper Cabinet เราจะใช้จากของแพ็คไอติมอันเนี้ยน่าจะชื่อว่าอะไรนะ Cool Kitchen หรือเปล่าถ้าชื่ออะไรนะแพ็คเนี้ยฉันก็จะไม่ได้เหมือนกันเอามาแปะไว้ทางฝั่งคันนี้ตกแต่งเคาน์เตอร์ด้านในนิดหน่อยนะคะเราจะนำ tile ตัวนี้ของ growing ไม่ใช่ growing get together ค่ะเพราะว่ามันดูแบบว่าเหมือนเป็นเครื่องเพชรดีอะคุณผู้ชมดูฉูดฉาดสมใจคุณพี่เขาละขยะไว้ฝั่งนี้นิดนึงเคาน์เตอร์ฝั่งคันนี้เราจะเหลือว่างไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวซิมเขาจะทำกับข้าวไม่ได้แปลว่าตอนนี้เราก็หานู่นนี่นั่นนะคะมายัดเข้าไปด้านใต้ยัดจนพอใจเราก็หยุดเนาะฝั่งคันนี้มีที่เหลือนะคะอย่าปล่อยไว้ให้มันโล่งสายตาหารูปภาพสักรูปมาแปะรูปที่ดูมีอะไรแล้วก็ดูเข้ากับบ้านหลังนี้ดีน่าจะเป็นตัวนี้ของ Moschino โซนอื่นๆของบ้านด้านในเนี่ยนะเราคิดว่าเราจะใช้วอลเปเปอร์เป็นสีขาวดำตัวนี้นะคะปาดไปทั่วๆเลยด้านในบริเวณนี้เราคิดว่าจะใส่เสื่อโคเทสึตัวนี้ไว้ให้นะแต่ทีวีอาจจะยังไม่มีนะคะต่อไปเรามาฟิลเตอร์แพ็ค Horse Ranch เพราะว่าเราจำได้อยู่ว่าเขามีตัวนี้นี่ shelf ที่ควรค่าแกอยู่กันหน้าห้องน้ำมากเลยพูดมั่วพูดจั่วแล้วไม่มีซิมถ้าโต๊ะมันดูเก่าดูเครอะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่อย่างอื่นให้ก็ได้อุ้ยใส่เตาผิงแล้วแสงสวยจ้านี่มีเตาผิงบริเวณนี้ประตูอันนี้ก็จะเหยียบมาประมาณนี้ด้านในนะคะใส่ต้นไม้ไว้ให้แบบนี้พรมในห้องครัวสักผืนหนึ่งตรงกลางไฟที่ใช้เราจะใช้ไฟของแพ็คญี่ปุ่นเลยนะคะเป็นตัวของเขาเองเลยเนาะมันมีไฟอยู่ตัวเดียวอะที่ห้อยลงมาจากเพดานก็จะแปะไปแบบนี้เลยผ้าม่านเราก็จะติดเป็นสีดำแบบว่าแอบแอไว้ให้เหมือนติดทำไมอะผ้าม่านติดแค่นี้ติดทำไมบ้านนี้ไม่ลืมเทอร์โมสแตทนะคะแต่บ้านอื่นไม่รู้ว่าจะได้ตัดลงหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลืมหรือไม่ลืมแค่นี้ก็ที่เต็มแล้วค่ะไม่มีอะไรจะ <laughs> ไม่มีที่จะแต่งอะไรแล้วนะคะเตียงที่ดูจัดจ้านแล้วว่าอันนี้มันก็จัดจ้านนะแล้วมันก็มีสีแดงให้คุณพี่เขาด้วยวอลเปเปอร์ในห้องเราอยากจะให้มันดูจัดจ้านขึ้นมาด้วยนะอุ๊ยมีดำๆทองๆด้วยเอาคุณพี่เขาชอบใส่เครื่องประดับสีอะไรแบบนี้โอ้โหแล้วไฟอะไฟอะไรเอ่ยที่ดูจัดจ้านนี่ไฟสลัวสลัวสองดวงตรงนี้พอติดรูปภาพไว้บริเวณนี้หนึ่งกลุ่มผ้าม่านในห้องนอนสีด ดำๆทองๆนะคะ เอาขึ้นมาแปะไว้แบบนี้ ไฟก็คือจะต้องเล่นเป็นไฟแปะผนังเอานะคะคุณผู้ชมพรมที่เราว่าเทนเงินเขาน่าจะชอบน่าจะเป็นดำทองอันนี้นะคะ มันดูฉูดฉาดเหมาะกับเขาดี ต่อไปเราจะมาทำห้องน้ำกัน แน่นอนว่าถ้าห้องน้ำฉูดฉาดแล้วก็มีสีดำขาวทอง แพ็คนี้กินใจไปเลยค่ะ Modern Lux Kit ตัวผนังเราจะใช้ของสปาเดย์ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มีความเหลือบๆเงาๆเหมือนกัน layout ห้องน้ำนี้อาจจะทรมานคนดูนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแคบมากเลย เปิดเข้ามาก็เจอกับที่อาบน้ำหรือไม่นะเอาที่อาบน้ำไว้ตรงนี้เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ที่ล้างมือจาก Growing Together กระจกสีทองทองแบบนี้ไปแพ็คอะไรจำไม่ได้ และมีโถส้วมสีดำบริเวณนี้ เราคิดว่าซิมน่าจะใช้ได้นะคะ แต่มันก็เป็นแค่ความคิดของ mheemeesim เพราะฉะนั้นถ้าใช้ไม่ได้อย่าลืมนะ เรามีค้อนเหมือนกันทุกคนเลย ทุบแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เราอยากติดรูปสาวสาวๆไว้พี่เขาด้วยอ่ะแต่ทีเนี้ยมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะเราอาจจะเล่นเป็นรูปนี้ให้คุณพี่เขาละกันนะคะ มีผู้หญิง 3 คนพอดีผ้าม่านกันโป๊สักนิดหนึ่งบริเวณนี้ แค่นี้เราก็ว่าน่าจะพอแล้วนะกับห้องน้ำเปลี่ยนไฟค่ะ mheemeesim ไฟที่ดูฉูดฉาดและเหมือนเครื่องประดับเราว่าจากของ Journey to Batu แต่ก็คือใหญ่ไปมากมีดวงเล็กๆไหมจ๊ะไม่มีหรอจ๊ะดวงเล็กๆดวงนี้เล็กไหมจ๊ะทุกดวงใหญ่หมดเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงนะจ๊ะเราเอาไฟธรรมดาตัวนี้ดีกว่า เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ้านของอูซุยเทนเงินและคุณผู้ชมที่ดูจนจบแล้วชอบหลังไหนอย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ ถ้าอยากให้ทำ character จากเรื่องอะไรอีกก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย